สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการนะครับบทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 12 นะครับเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ พระวิญญาณได้ทรงโปรดนำนะครับอัครทูตและผู้รับใช้ของพระองค์ในการทำภารกิจนะครับในการประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ประกาศแผ่นดินขององค์พระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์ จากเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับเราเองนั้นเห็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ และการอัศจรรย์นั้นก็ทำให้ตาใจของผู้คนเองนั้นได้เปิดออก จากการถูกปิดบังด้วยสิ่งชั่วร้าย <coughs> จากการถูกปิดบังด้วยสิ่งที่ครอบงำความเชื่อพวกเขาอยู่ ซึ่งเราเองนั้นก็ได้เห็นก็คือว่าสิ่งที่ครอบงำความเชื่อของพวกเขา หรือพยายามปิดตาใจก็คืออะไรกิจการของมารซาตานวิญญาณชั่ว ซึ่งมาด้วยการล่อลวง มาด้วยวิทยาคม มาด้วยการหลอกให้หลงเชื่อ และสิ่งที่ เป็นการงานของมารซาตานอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามที่จะ ทำให้ทางตรงของพระเจ้านั้นบิดเบี้ยวไป เพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับว่ามีอะไรบ้างที่จะเข้ามายับยั้งขัดขวางนะครับการที่เราเองนั้นจะเดินไปในทางของพระเจ้าและเข้าใจในแผนการพระประสงค์ของพระองค์นั่นก็คือกิจการ <coughs> ของมารซาตานวิญญาณชั่วนะครับที่พยายามที่จะบิดเบือน พยายามทำให้ทางตรงของพระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ไขว้เขวไปหรือบิดเบือนไปจากความจริงของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังสิ่งนี้ แต่เราจะระมัดระวังได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ 1. เรารู้ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า 2. เราเองนั้นอยู่ภายใต้การนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปตามความคิดของตนเอง ไม่ได้ไปตามเนื้อหนังของตนเอง เพราะว่าถ้าเราไปตามความคิดและเนื้อหนังของเราเอง <coughs> เราก็จะถูกล่อลวงจากอะไรครับเล่ห์กลของมารซาตานได้ เพราะความคิดของเราเองนั้นเนี่ยอาจจะตกกับดักที่มารซาตานในนั้นวางไว้ แต่ถ้าเราเองนั้นมีชีวิต อยู่ภายใต้การนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เดินตามการทรงนำแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าฟังเสียงแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ชัด และตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์คือทำตามสิ่งที่พระองค์เองนั้นทรงตรัสกับเรานะดลใจเราเล้าใจเราสำแดงภายในชีวิตของเรา <coughs> ผ่านเวลาแห่งการอธิษฐาน ผ่านเวลาแห่งการอธิษฐาน ผ่านเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะผ่านเวลาแห่งการเฝ้าเดี่ยว ผ่านเวลาในการฟังคำเทศนาสิ่งเหล่านี้นะครับบรรยากาศเหล่านี้ให้พระวิญญาณทรงโปรดนำชีวิตของเราผ่านการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่พระวิญญาณเองนั้นจะทรงโปรดนำชีวิตของเรา เพราะว่าพระวิญญาณทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนครับดังนั้นเองขอให้เราฟังเสียงแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครับมีอำนาจเหนืออำนาจของมารซาตานวิญญาณชั่ว มีอำนาจและมีชัยชนะเหนือการล่อลวงทั้งสิ้น แต่โดยพระเจ้านะครับไม่ใช่โดยตัวเรา ขอให้เราเองนั้นได้เข้ามาพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และเดินตามพระองค์ดำเนินชีวิตตามความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานในชีวิตของเราอยู่ และเราเองนั้นจะเกิดผล และเราเองนั้นเลยครับจะมีชัยชนะเหนือการล่อลวงของมารซาตานวิญญาณชั่วและความเท็จต่างๆนะครับขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ